ประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง ถูกเลิกจ้างแบบไหน หมดสิทธิ์รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน หมดสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพด้วย ใช่หรือไม่ ประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคมกันนะครับ ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจและต้องรู้ต้องทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกันตนเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพฟังแล้วเข้าใจง่าย กระชับ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม ช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 129,000 กว่าคน ช่อง YouTube ที่ตอบคำถามได้ตรงประเด็น และเป็นช่อง YouTube ที่รู้จริง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กันก็ตามนะครับ วันนี้ล่าสุดเรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันพฤหัสบดี วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2566 ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับประเด็นนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำนักงานประกันสังคมจะให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง ที่ลาออกจากงานและอยู่ในสถานะว่างงาน ถูกไล่ออกถูกเลิกจ้าง ว่างงาน โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ตามข้อกำหนด และไม่ได้มีการกระทำใดๆที่เป็นกระทำความผิด แต่หากเป็นกรณีผู้ประกันตน เป็นผู้กระทำความผิด หรือมีเหตุบางข้อที่เข้าข่าย เงื่อนไขทำให้นายจ้างสามารถให้ออกจากงาน ได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้ประกันตนจะไม่สามารถรับสิทธิ์เงินชดเชยกรณีว่างงาน หรือเงินใดๆได้ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ดังต่อไปนี้ ซึ่งท่านมาดูตามภาพ ตามตัวอย่าง ทุจริตทำผิดกฎหมาย หากลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่ กระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง เช่นลูกจ้างกระทำการโกงเงิน ยักยอกเงิน บริษัท หรือแสวงหาผลประโยชน์จากบริษัทเพื่อไปเป็นของตนเอง จงใจทำให้บริษัทเสียหาย ลูกจ้างทำโดยความตั้งใจ หรือโดยเจตนา ที่จะสร้างความเสียหายให้กับนายจ้างหรือบริษัท ถือว่าเข้าข่ายกระทำผิด โดยบริษัทสามารถเลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นต้น ฝ่าฝืนข้อบังคับร้ายแรง การทำงานย่อมมีกฎระเบียบข้อบังคับในการทำงาน หรือคำสั่งจากนายจ้าง ที่ต้องถือเป็นข้อถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หากลูกจ้างกระทำการฝ่าฝืน หรือทำความผิดระเบียบอย่างร้ายแรง หรือกระทำความผิดซ้ำๆ ไม่ได้รับจดหมายเตือนแล้วก็ตาม แม้จะได้รับจดหมายเตือนแล้วก็ตาม ไม่มาทำงานติดต่อกัน 7 วัน ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ โดยไม่แจ้ง โดยไม่ลา โดยไม่บอกกล่าว ล่วงหน้าติดต่อ ไม่ได้ต่อเนื่อง 7 วัน และทำให้นายจ้างบริษัทได้รับความเสียหาย และไม่มีเหตุผลอธิบาย การละทิ้งหน้าที่อย่างสมเหตุสมผลมากพอ และประมาทเลินเล่อกระทำการใดๆโดยปราศจากความระมัดระวัง หรือละเลยในสิ่งที่ควรกระทำ ทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงเช่นกัน และติดคุก และต้องโทษคดี ลูกจ้างที่กระทำความผิด ถูกศาลพิพากษาให้ได้รับโทษจำคุก นายจ้างมีสิทธิ์ให้ออกจากงานได้ทันที และลูกจ้างไม่สามารถเรียกร้อง ขอค่าชดเชย หรือเงินทดแทนต่างๆได้ การถูกเลิกจ้างหรือให้ออกจากงาน อาจเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้น ยิ่งกรณีที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า อาจยิ่งทำให้ลำบาก ยิ่งการออกโดยมีความผิดติดตัว นอกจากจะเสียโอกาสดีๆแล้ว ยังเสียโอกาสในการรับสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองต่างๆ ด้วยเช่นกัน ซึ่งกรณีการลาออก การถูกเลิกจ้าง ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ผู้ประกันตนมาตรา 33 ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพคืน เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตก็ตาม ผู้ประกันตนยังได้รับสิทธิ์กรณีเงินชราภาพอยู่นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยที่สำคัญนะครับ ท่านเห็น QR code ตามภาพท่านสามารถสแกน QR code ตามภาพได้เลย หากท่านสแกน QR code ตามภาพ ท่านจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคม กับช่อง YouTube HR Channel โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สแกน QR code ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ